ที่กองบัญชาการกองทัพบกครับพลเอกเจริญชัยหินเธาว์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินบริจาคและสิ่งของบริโภคนะครับรวมมูลค่าทั้งเงินทั้งของเนี่ยนะฮะ4 ล้านบาทจากคุณมนัชชนกเจนศรีสกุลกรรมการบริษัทซิโนแปซิฟิกเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัดผู้แทนบริษัทซิโนแปซิฟิกเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัดนะครับเพื่อใช้ในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมอยู่ในหลายพื้นที่ตอนนี้ครับก็แบ่งเป็นเงินบริจาคจำนวน2 ล้านบาทนะครับแล้วก็สิ่งของเนี่ยจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซัมยัง 500,000 บาทนะครับปลากระป๋องซาดีนในซอสมะเขือเทศตรานอติลุสอีก 500,000 บาทนะครับแล้วก็รับมอบเงินบริจาคจำนวน1 ล้านบาทจากครอบครัวเสวตสมภพรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย4 ล้านบาทนะครับมอบให้แก่กองทัพบกซึ่งการรับมอบในวันนี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างบริษัทซิโนแปซิฟิกเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัดกับกองทัพบกนะครับซึ่งเป็นสื่อกลางที่จะได้ร่วมกันส่งมอบธารน้ำใจให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม แล้วก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับปัจจุบันน้ำท่วมยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นการมอบเงินบริจาคและสิ่งของบริโภคเหล่านี้เนี่ยเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นของที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งกองทัพบกยังคงให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนทุกด้านด้วยความรวดเร็วครอบคลุมทุกมิติและพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกพื้นที่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ